สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเพิ่มยอดแชร์ของโพสต์ Facebook นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับก็จะเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างนะผมเพื่อนๆสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะเปิดที่คอมเมนต์ขึ้นมานะผมก็จะมีลิงก์ที่ผมแปะไว้ตรงคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้เช่นกันนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะ ก็กรอกชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะครับติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลย หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงๆตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนนั้นแรกตรงนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนๆจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนๆเลือกในส่วนของ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะเลื่อนลงมาเพื่อนๆเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผม เพื่อนๆเลือกในส่วนของหมวดหมู่ เพิ่มแชร์นะผมเลื่อนลงมาเจอเพิ่มแชร์ตรงนี้นะคลิกเข้าไปนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะครับผมในส่วนของลิงก์นะผมให้เพื่อนๆไป Copy โพสที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะผม เอาผมก็เป็นโพสต์นี้นะผม Copy มันได้เลยนะที่สำคัญนะผมโพสต์ของเพื่อนๆนะปรับเป็นสาธารณะด้วยนะ กดวางลิงก์ได้เลยนะก็ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก50แชร์แล้วกันนะ ก็กดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกันนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะที่กระพริบอยู่นะเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะด้านล่างนะผมเป็นสถานะนะผมก็รอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี3ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code นะผม True Money Wallet Cryptocurrency นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเป็นสแกน QR Code แล้วกันนะเราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลย ขึ้น QR Code อย่างนี้นะผมเพื่อนๆก็จะเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนๆนะผมก็จะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะก็กรอกรายละเอียดต่างๆไปนะแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยหรือว่าเพื่อนจะสแกน add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะขออภัยนะผม add ไลน์ตรงนี้นะไลน์แอดนะขวาบนก็ได้นะที่เป็นสแกน add ไลน์นะ จะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นรายได้เสริมให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะ ซีรีส์หนังจีนนะผมเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ 500 บาทผมสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผม มีซีรีส์ให้เลือกมากถึง 400 เรื่องกันเลยทีเดียวนะผมซีรีส์เขาก็อัปเดตให้กับเราเรื่อยๆเลยนะผมดีจริงๆนะเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ยังสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะตอนนี้ผมคิดว่า ยอดของเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมยอดแชร์ของเรานะ ตอนนี้ 1 แชร์นะผมเดี๋ยวลองกด refresh สัก1ทีนะครับ เรียบร้อยนะผมทยอยเพิ่มให้กับเราแล้วนะผมรออีกสักพักยอดแชร์ก็น่าจะทยอยขึ้นมาแบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผม แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดแชร์เพิ่มขึ้นมาตามที่สั่งไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอสักพักนะผมตอนนี้ยอดแชร์ก็เพิ่มไปตามที่เราสั่งไปแล้วนะผมก็ครบตามจำนวนที่สั่งไปเลยนะผมเราก็สั่งไป 50เนาะเขาก็เพิ่มมาให้เราแล้วนะผมเป็น 51 เลยนะ ตอนแรกก็มีอยู่ที่ 1 แชร์นะครับ ในส่วนสุดท้ายผมต้องขอฝากเว็บไซต์ KM-SOCIAL ให้เพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้กับเพื่อนๆนะผม ก็นอกจาก Facebook ที่ผมพาเพื่อนๆทำนะผม YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถทำได้เช่นกันหากเพื่อนสนใจที่จะใช้งานเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลย ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ